สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์มตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงพี่น้อง ตำรวจบ้านกับพาพี่พาน้องมา เว้าประสบการณ์ที่ผ่านมาพี่น้อง เว้าเรื่องประสบการณ์ที่ผ่านมาให้พี่ให้น้องฟังคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็มาพ้อกันค่ำๆคือเก่าพี่น้อง ตำรวจบ้านก็บ่มีเวลาช่วง สายๆ หรือว่าช่วงเช้าล่ะพี่น้องบ่มีเวลา ก็มีเวลาค่ำๆก็ได้มาถ่ายคลิปค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ ตำรวจบ้านก็ สิเอาความรู้เล็กๆน้อยๆล่ะพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้อง ฝากมือใหม่ๆ อยากเลี้ยงงัวแล้วก็บ่ฮู้จักสายพันธุ์งัวล่ะพี่น้อง อันนี้ตำรวจบ้านก็สิได้มาบอกพี่บอกน้องเด้อพี่น้อง นี่ครับ งัวตำรวจบ้านนี่ตำรวจบ้านก็เว้าสุชีพสุกิบพี่น้องก็บอกพี่บอกน้องแล้วล่ะว่าเป็นงัว บราห์มันไทยใหญ่พี่น้องบราห์มันไทยใหญ่ หาลางคนเพิ่นอยากเลี้ยงงัวเพิ่นก็ไปหาซื้องัวพี่น้อง เพิ่นไปหาซื้องัวอยู่นำตลาดนัดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เพิ่นก็ไปถามนายฮ้อยเพิ่น ก็ได้รับคำตอบ คล้ายๆกันพี่น้องไปถามผู้ใดก็เว้า คล้ายๆกัน ว่า จังซี่ล่ะพี่น้องว่า งัวตัวนี้เป็นงัวลูกแรกพี่น้อง งัวตัวนี้เป็นงัวลูกแรก แต่ว่าเพิ่นที่เว้าแท้เว้าจริงเว้าเท็จอันนั้นก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ มือใหม่ๆเพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้จักสำหรับมือเก่าเนี่ยเพิ่นก็ฮู้จักเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นก็สิฮู้จักแล้วล่ะว่างัวมันเป็นงัว ลูกแรกหรือว่าลูกตัวที่สอง อันนี้ก็ตั๋วเพิ่นบ่ได้พี่น้องสำหรับเพิ่นที่มีความรู้หลายๆ ที่มีประสบการณ์หลายๆพี่น้องก็บอกเพิ่นบ่ได้ ตั๋วเพิ่นบ่ได้ล่ะพี่น้องว่า งัวตัวนี้เป็นงัวลูกแรก นี่ครับ ผมก็สิ พาพี่พาน้องมาเบิ่งนี่พี่น้องนี่ แม่แดงเขายาวของผมนี่พี่น้องนี่ก็นี่เป็นงัว <coughs> ลูกแรกคือกันเด้อเนี่ยพี่น้องนี่ครับ เป็นงัวลูกแรกแต่ว่ามันเป็นงัว บราห์มันไทยใหญ่สายเขาดอพี่น้อง เขามันดอ เฮาก็เบิ่งกันเขามันพี่น้องผู้ใดเบิ่งกันเขาบ่เป็นก็ให้เบิ่ง ผิวพรรณมันเด้อพี่น้องเด้อ ผิวพรรณมันก็บ่ทันได้เหี่ยว ปานใดพี่น้องมันก็ยังสดๆอยู่ หน้าตาสดๆยังเป็นเด็กน้อยอยู่ล่ะพี่น้องยังบ่ทันได้เฒ่าบ่ทันได้แก่ อันนี้เฮาก็ เว้าได้เลยว่ามันเป็นงัวเขาดอพี่น้องนี่เป็นงัวเขาดอซื่อๆแต่ว่ามันก็เป็นงัวลูกแรก อายุมันบ่ทันได้หลายพี่น้องอายุก็ประมาณ2 ปีกว่าๆนี่ครับกับแม่หัวโล้นนี่ แม่หัวโล้นนี่ก็อายุบ่หลายเลยพี่น้องนะ อายุ2 ปีกว่าๆคือกันนี่ครับ เฮาก็เบิ่งผิวหนังมัน เบิ่งหน้าตามันแหละพี่น้องแล้วก็เบิ่งโครงสร้างมัน งัวลูกแรกหรือว่าลูกที่สองมันก็สิต่างกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือใหม่ๆ นายฮ้อยเพิ่นก็สิว่า เป็นงัวลูกแรก แต่ว่าอันที่จริงแล้ว บางตัวมันก็สิเป็นลูกที่สองที่สามแหละพี่น้อง อันนี้ก็บ่ได้ว่าฮ้อยเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้ว่าผู้ใด ก็บอกพี่บอกน้องให้เป็น แนวทางการเลือกซื้องัว ที่เพิ่นขายกันอยู่ในตลาดนัดก็ดี หรือว่าอยู่นำคอกนำฟาร์มก็ดี ที่ไปเบิ่ง เฮาก็ให้ศึกษาดีๆพี่น้องศึกษานำ YouTube เฮานี่ล่ะหลายๆพี่น้อง บางคนเพิ่นก็สิตั๋วเฮา แต่ว่าฮ้อยบางคนเพิ่นก็บ่ตั๋วพี่น้องเพิ่นก็ดีดีเพิ่นก็บอกเบิดรายละเอียด เพิ่นซื้อมาจังใดเพิ่นก็ขายไปจังซั่น เพิ่นก็บ่ตั๋วบ่ต้มคันตั๋วกันต้มดุ เพิ่นก็สิฮู้จัก คนอื่นก็สิเว้ากันฟังไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็สิเป็นการขายงัวยากต่อไปพี่น้องเพิ่นก็เลยบ่ค่อยตั๋วเดี๋ยวนี้นายฮ้อยเพิ่นก็บอกตามตรง เพิ่นก็สิมีเทคนิคของเพิ่นนั่นละที่เพิ่นสิขายงัวเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็บ่เว้า หาดอก เรื่องที่มันบ่ดีพี่น้องเรื่องที่มันดีๆเฮาก็เว้าสู่กันฟัง อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เพิ่นก็สิถามเฮาเด้พี่น้อง เพิ่นก็สิถามเฮาว่า อยากได้งัวลักษณะใด เฮาก็อยากได้งัวที่ว่าเป็นงัวลูกแรกพี่น้อง เป็นงัวลูกแรกเพราะว่างัวลูกแรกมันก็สิได้ อายุก็บ่หลายปานใด แล้วก็สิได้ออกแม่แพร่ลูกไปอีกโดนๆหลายๆตัวแล้วพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็สิบอกเฮาโดยตรง สำหรับฮ้อยที่เพิ่นซื่อสัตย์เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคนที่บ่ซื่อสัตย์เฮาก็บ่เว้าฮอดเพิ่นพี่น้อง อีกอย่างหนึ่งพี่น้อง เทคนิคการซื้อการขาย ของฮ้อยเพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็ สิบอกว่า เป็นงัว แยกลูกพี่น้องเป็นงัวแยกลูกมา อันนี้งัวแยกลูกมาเนี่ยก็สังเกตง่ายๆพี่น้อง งัวแยกลูกมาเนี่ยก็สังเกตเบิ่งนมพี่น้อง ถ้าเพิ่นแยกลูกมาใหม่ๆน่ะพี่น้อง2 มื้อ 3 มื้อเนี่ยหรือว่าอาทิตย์หนึ่งอย่างโดนนะพี่น้อง นมมันก็ยังไข่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ นมมันยังตึงๆอยู่พี่น้องเฮาก็สังเกตเบิ่งนมมันพี่น้อง ผู้จะไปซื้อว่า นายฮ้อยเพิ่นว่าเป็นงัวแยกลูกมา เฮาก็สังเกตเบิ่งนมมันพี่น้องนี่ นมมันไข่อยู่นมมันคัดอยู่ ก็แม่นอีหลีพี่น้องก็แม่นอีหลีละเป็นงัวแยกลูกมาอีหลี อันนี้เฮาก็สิได้รับประกันได้ว่างัวตัวนั้นมันบ่เป็นหมันพี่น้องมันบ่เป็นหมัน เฮาก็ซื้อเฮามักเฮาก็ซื้อเลยเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่ตั๋วบ่ต้มเฮาเฮาก็สังเกตเบิ่ง มันก็มีจุดสังเกตเบิ่งหลายๆจุดนะพี่น้อง แต่ว่าฮ้อยบางคนเพิ่นก็สิว่า จังซี่เด้พี่น้อง ลูก ตัวผ่านมาน่ะเป็นตัวผู้ อันนี้ก็เป็นเทคนิคของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่า คันว่าลูกมันเป็นตัวแม่ ลูกตัวผ่านมาเป็นตัวแม่แล้วตัวต่อไปมันก็ที่เป็นตัวผู้แล้วพี่น้อง เพราะว่างัวมันอาจสิสลับกันพี่น้อง ผู้แล้วก็แม่แม่แล้วก็ผู้จังซี่พี่น้อง มันเป็นเทคนิคของเพิ่นเฮาก็บ่ว่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ตามที่ผมไปสัมภาษณ์อยู่นำตลาดนัด หลายๆนัดที่ผ่านมาเลยพี่น้อง ไปถามเพิ่นว่า เป็นงัวแยกลูกมาลูกแรกมันน่ะเป็นตัวผู้ เพิ่นก็สิว่าแบบนี้เบิดสู่คนแหละพี่น้อง หน่อยนักหน่อยนะที่เพิ่นสิว่าลูกเป็นตัวแม่แหละพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเทคนิคของเพิ่นเฮาก็บ่ได้ว่าเพิ่นพี่น้องบ่ได้ว่าเพิ่น เฮาก็ มักเฮาก็ซื้อพี่น้อง เฮาชอบเฮาก็ซื้อ เพราะว่าเงินมันเป็นเงินเฮาพี่น้อง เป็นเงินเฮาเฮาก็ สังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อสังเกตเอาว่างัวมันเป็นงัว ลูกแรกแท้บ่หรือว่าเป็นงัว ลูกที่สองที่สาม ส่วนเขามันน่ะบางที่ จังเสียพี่น้อง งัวเขายาวๆเนี่ยมันก็เป็นงัวเขาดอพี่น้องนี่ตระกูลนี่เป็นงัวเขาดอนี่พี่น้องนี่แม่ก็เขายาวลูกออกมาก็เลยได้พันธุกรรมแม่มาหลายเติบพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ แม่เนี่ยก็เลยเขายาวคือแม่อีขาวโบดพี่น้อง นี่ครับเป็นงัวเขาดอจากหน้อย ตัวผู้ที่ผมขายไปในพี่น้องได้11 เดือนเนี่ย เขาก็ยาวคือกันพี่น้องตัวน้อยๆงัวผู้กับเขายาวพี่น้อง ตัวที่ออกพร้อมกันนะเขาสั่นๆติปิพี่น้องเพราะว่างัวมันคนละสายกันเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นงัวสายเขาดอกับงัวสาย เขาบ่ดอ อันนี้เขาก็สังเกตเอาเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดมือใหม่ๆ อยากซื้องัวมาเลี้ยงก็ให้สังเกตพี่น้อง สังเกตแล้วก็หาความรู้นำ YouTube พี่น้องหาความรู้หลายๆซะก่อนเขาจังค่อยซื้อ บัดนี้มันมีอีกเทคนิคนึงพี่น้องเทคนิคที่เพิ่น ที่ขายงัวให้เฮา เพิ่นก็สิว่าจังซี่พี่น้องเพิ่นสิว่า งัวตัวนี้มันเป็นงัวลูกหลอดจังซี่ครับผมก็สิขอ อธิบายให้พี่น้องฟังพี่น้องนี่ครับ นายฮ้อยเพิ่นก็สิว่า งัวตัวนี้เนี่ยมันเป็นงัวลูกหลอดแต่ว่าใบมันบ่มี ใบมันเสียเพิ่นว่าผู้เฒ่าเลี้ยง เพิ่นบ่เก็บใบไว้เพิ่นบ่เก็บหลอดไว้หลอดมันเสียใบมันเสีย อันนี้ก็เป็นเทคนิคของเพิ่นเฮาก็บ่ว่าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ลูกหลอดหรือว่าบ่ลูกหลอดอันนี้เฮาก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมันก็มีจุดสังเกตหลายจุดพี่น้อง อันนี้ตำรวจบ้านก็มี เพิ่นผู้ที่เพิ่นฮู้แหล้วพี่น้อง เพิ่นที่เพิ่นรู้จัก เพิ่นก็เลยเว้าให้ตำรวจบ้านฟัง ตำรวจบ้านก็จำเอาพี่น้องจำเอาแล้วก็มา หาซื้อนำพี่นำน้อง หรือว่านำคอกนำฟาร์มหรือว่านำ YouTube ตำรวจบ้านก็ เอาความรู้ในที่เพิ่นบอก ตำรวจบ้านนะพี่น้องมาปรับใส่ในคอกในฟาร์มของตำรวจบ้านเอง ตำรวจบ้านก็ได้สังเกตเบิ่งพี่น้อง ที่เพิ่นว่าลูกหลอดลูกหลอดนะ นี่ครับพี่น้อง งัวลูกหลอดแท้ๆเนี่ยพี่น้องสังเกตง่ายง่าย ผมก็สิยกตัวอย่างตัวผู้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับตัวผู้มัน ตัวผู้นี่ถ้าเป็นลูกหลอดแท้ๆเนี่ยพี่น้องเขาสังเกตได้มีหลายจุดพี่น้อง จุดแรกเลยก็คือหนอกเด้อพี่น้องเด้อ หนอกของนี่ครับนี่ หนอกของงัวน้อยนี่พี่น้อง ถ้าเป็นงัวลูกหลอดนี่หนอกมันสิใหญ่พี่น้อง ใหญ่หลายผิดปกติเด้อพี่น้องเด้อเฮาก็เปรียบเทียบกัน ลูกบ่หลอดกับลูกหลอดนะ ว่ามันน้อยส่ำใดมันใหญ่ส่ำใด สำหรับงัวลูกหลอดนี่หนอกของมันเนี่ยสิใหญ่พี่น้อง หนอกก็สิใหญ่ แล้วก็อีกจุดหนึ่งพี่น้องก็คือใบหูพี่น้องนี่ ใบหูนี่พี่น้องสังเกตใบหูมันเด้อพี่น้องเด้อ ใบหูของมัน ใบหูนี่ก็สิบ่คือกันพี่น้องถ้าเป็นลูกธรรมดานี่ ใบหูมันก็สิกรอบๆเลี้ยวๆไปทางหน้าพี่น้อง เป็นงัว แบบที่ว่ามันบ่แม่นลูกเลียดร้อยนะพี่น้องเฮาก็เบิ่งใบหูมันก็ได้คือกันสำหรับผู้ที่เบิ่งเป็นพี่น้อง ผู้ที่เบิ่งบ่เป็นก็บ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ศึกษาเอา แล้วก็จำคำที่ผมนี่ละเว้าให้พี่ให้น้องฟังนี่ละพี่น้อง ว่าจุดแรกให้เบิ่งหนอกมันพี่น้องนี่สำหรับงัวผู้เด้อ หนอกมันสิตั้งจอกอเลยพี่น้องนี่ออกมาใหม่ๆ งัวมือสองมือนี่ก็หนอกบักใหญ่พี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องเขาก็เบิ่งหนังพี่น้องเบิ่งหนังมัน หนังมันนี่สิหนาพี่น้องนี่หนังงัวน้อยนี่พี่น้อง สิหนาหนังข้อหนังหยังนี่สิหนาก็กันพี่น้อง หนาก็กันหลายเด้อพี่น้องเด้อนี่หนังข้อนี่พี่น้องนี่ เขาก็สังเกตเบิ่งหนังข้อนี่มันสิย่นมันสิหนา ลึกปึ๊กเด้อพี่น้องแล้วก็สิเป็นเส้นเป็นเส้นเป็นเส้นลงครับตามเนี่ยตามโตมันนี่ ถึงนี้เป็นลูกหลอดเนี่ยแท้ๆพี่น้อง แล้วก็ขาก็ใหญ่พี่น้องขาใหญ่ กกหางใหญ่พี่น้อง งัวลูกหลอดกกหางใหญ่ แล้วก็เบิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือเบิ่ง อวัยวะเพศมันพี่น้องคือ ไข่หำงัวอะไรพี่น้องไข่หำงัวเขาก็เบิ่ง ถ้าเป็นลูกหลอดแท้ๆนี่มันสิหำใหญ่พี่น้องหำใหญ่ แล้วก็สิมีสีดำเด้อพี่น้องเด้อ จุดสังเกตง่ายๆของงัวผู้ก็คือ ก็สิเป็นลูกอัณฑะมันเนี่ยพี่น้องลูกอัณฑะมันก็สิเป็น สีดำ ดำหลายกว่าลูกบ่หลอดล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็น จุดที่ว่าเราสังเกตได้ง่ายๆพี่น้อง ครับผมที่พาไปเบิ่งงัวตัวน้อยๆ ที่มันออกใหม่น่ะพี่น้องได้8-9 มื้อนะพี่น้องว่ามันมีจุดสังเกตแบบใด ตำรวจบ้านก็สิเว้าให้พี่ให้น้องฟังสำหรับงัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ งัวผู้ นี่ครับตัวออกใหม่เด้อพี่น้องนี่ งัวลูกหลอดนี่สังเกตบ่ยากพี่น้องสังเกตง่ายๆนี่ครับนี่เห็นบ่ งัวลูกหลอดนี่ครับนี่ ใบหูมันก็สิบ่ต่างใบหูมันก็ต่างกันเด้อพี่น้องเด้อ ใบหูก็ต่างกัน ครับนี่ครับ ใบหูก็ต่างกันพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งเด้อแล้วก็หนังพี่น้องหนังหนา สายใหญ่ หนังหนาสายใหญ่นี่ครับนี่ สามันก็เป็นซาเป็นซาเป็นซาลงนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่เอิ้นซามันเนี่ยครับพี่น้อง ที่เป็นขีดเป็นขีดลงนี่ครับพี่น้องเบิ่งหลังเป็นร่องแล้วพี่น้องนี่ลูกหลอดแท้ๆนี่พี่น้อง ลูกเคฟ31เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเบิ่ง พี่น้องเบิ่งกกหางพี่น้องกกหางบักใหญ่พี่น้อง แล้วก็ ลูกอัณฑะมันนะพี่น้องลูกอัณฑะมันก็สีดำ นั่นครับไปแล้ว นี่ครับเบิ่งง่ายๆพี่น้องเบิ่งง่ายๆนี่ครับ ตัวที่ได้3 เดือนกว่าๆนี่ครับนี่เบิ่งง่ายง่ายครับลูกหลอด สำหรับงัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ แรกเขาก็เบิ่งหูหูมันก็ต่างกันอยู่หรอกครับหูก็ได้ หูก็ต่างกันหลายมันก็สิมี ชิปดำๆคือเป็นโบดเด้อพี่น้องโบดหลายๆ สำหรับใบหูเด้อพี่น้องเด้อใบหูก็สิบ่น้อยบ่เลี้ยวพี่น้องใบหูพอดีแล้วก็สิเบิ่งนอกพี่น้องนี่เบิ่งนอกของมันนี่พี่น้อง นอกตั้งโจโก้เลยเนี่ย ตัวน้อยๆนี่พี่น้อง หลังก็เป็นร่องบักใหญ่ หนังก็หนา ขาก็ใหญ่ แล้วก็สีออกมาตัวใหญ่พี่น้องว่าลูกหลอดนี่ ได้2-3 มือก็ตัวบักใหญ่พี่น้องตัวบักใหญ่อีหลี ต่างกันหลายกับลูกบ่หลอดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เขาก็มาสังเกตเบิ่งอีกพี่น้องอีกเขาก็มาสังเกตเบิ่ง หลาย หลายอย่างพี่น้องหลายอย่างมื้อนี้ตำรวจบ้านก็สิมาเว้าตั้งแต่ ลูกหลอดสำหรับลูกตัวผู้พี่น้องคลิปหน้าตำรวจบ้านที่เว้าของตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ งัวแม่ที่ว่าเป็นลูกหลอดอะ ตำรวจบ้านที่เว้าให้พี่ให้น้องฟังในคลิปหน้าเพราะว่าคลิปนี้มันก็ค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้ว ตำรวจบ้านก็ เมมตำรวจบ้านก็บ่หลายพี่น้อง ย่านมันตัดก่อนย่านพี่น้อง บ่เข้าใจ อันนี้ก็จุดสังเกตง่ายๆพี่น้องที่เพิ่น ซื้อขายกันนำตลาดนัด ที่ตำรวจบ้านเว้าแต่ต้นคลิปเลยพี่น้องเพิ่นก็ว่าลูกแรก ส่วนมากเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็สิว่างัวลูกแรกเขาก็สังเกตเอาว่ามันแรกแท้บ่หรือแรกปลอม แล้วก็เป็นงัวแยกลูกมา งัวแยกลูกมาเขาก็สังเกตเบิ่งนมมันพี่น้องว่านมมันตึงมันไข่บ่มันคัดบ่ ถ้านมมันคัดๆอยู่หั่น หมายความว่าเพิ่นแยกมาอีหลีนมแยกมา เป็นงัวที่ว่าแยกลูกมาเขาก็เบิ่งนมมันพี่น้องนมมันตึงนมมันคัดกะเพิ่นก็บ่ตั๋วบ่ต้มเฮา เฮาก็ซื้อคันเฮามักกับพี่น้องมันก็บ่มีโอกาสเป็นหมันพี่น้อง แล้วก็ งัวลูกหลอดพี่น้องงัวลูกหลอดเฮาเบิ่งตรงใดเฮาก็เบิ่งหนอกมันพี่น้อง เบิ่งหนอกบ้างเบิ่งใบหูมันแล้วก็เบิ่งกกหางมัน แล้วก็เบิ่งลูกอัณฑะมันเด้อพี่น้องเด้อ สังเกตง่ายง่าย บ่สังเกตยากพี่น้องสังเกตง่ายๆ นี่ครับ ตัวนี้น้อย ออกไม่ได้ 7-8 มื้อนี่พี่น้องเบิ่งพี่น้องมันต่างกันพี่น้อง งัวลูกหลอดกับงัวลูกบ่หลอดต่างกันหลายพี่น้อง อันนี้ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เด้อเป็นกำลังใจให้ตำรวจบ้าน ได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ คลิปหน้าตำรวจที่บ้านก็สิมาเว้าเรื่องลูกหลอด ซึ่งเป็นตัวแม่ล่ะพี่น้อง บอก ให้พี่ให้น้องฟังเพราะว่ามื้อนี้มันโดนแล้วพี่น้องมันโดนแล้วยันมันตัดมาพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ถือเลขถือเบอร์เด้อผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านนี่พี่น้อง ถือรางวัลที่หนึ่งสุผู้สุคน สำหรับคลิปนี้ ตำรวจบ้านขอตัวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ